สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ My Ubon Family อีกแล้วนะคะ วันนี้ Daddy ซื้อลูกบอลใหม่ ให้พี่บล็อกกับพี่แซนดี้ เล่นกันใหญ่เลยดูสิ เน่เน่เน่ใหญ่เลยใช่ไหมลูกแซนดี้ แซนดี้ แซนดี้งงตลอดเลยใช่ไหมลูก Daddy ซื้อลูกบอลให้ใหม่ดูสิ เสียงเนี่ยโอ้ย หนวกหูกันใหญ่เลยใช่ไหมลูก เช้าเช้าอากาศดีๆเนาะลูกเนาะ แดดอุ่นๆ ดูดิพี่แซนดี้ แซนดี้เล่นบอลใหญ่เลย ชอบใช่ไหมลูก พี่แซนดี้ชอบใช่ไหมลูก เดี๋ยวก็ออกไปข้าง <laughs> ข้างนอก เดี๋ยวก็ออกไปถนนนะคะ มามีวิ่งไปออกออกไปเอาสามรอบแล้วเนี่ย ดูสิ ชอบกันใหญ่เลย เล่นกันใหญ่เลย พี่แซนดี้ สวัสดีทุกคนสิคะ สวัสดีทุกคนสิคะลูก นานแล้วหนูไม่ได้ออกกล้องใช่ไหมลูก นานแล้ว สวัสดีทุกคนสิคะ ช่วงนี้หน้าหนาวหนูผลัดขนอยู่นะคะ ขนหนูร่วงใช่ไหมลูก เดี๋ยวก็ออกข้างนอก ชอบกันใหญ่เลยค่ะทุกคน ชอบกันใหญ่เลย แซนดี้ หนูชอบใช่ไหมลูก นี่มันย้อนแสงนะลูกนะ แซนดี้ โอ้พี่แซนดี้ชอบใหญ่เลยค่ะ แล้วพี่บ๊อกอยู่ไหน พี่บ๊อก บ๊อกอยู่ไหนลูก มาพี่บ๊อกสิ พี่บ๊อกอยู่ไหน พี่บ๊อก บ๊อก บ๊อกจมูกดำเหรอลูก หนูขุดหลุมตลอดใช่ไหมลูก บ๊อก บ๊อกก็ชอบ ปกติพี่บ๊อกก็จะชอบเล่นฟุตบอลอยู่แล้วนะคะ เขาจะมีก้อนหินประจำของเขาเลยประจำตำแหน่งเนาะลูกเนาะ มีอยู่ก้อนหนึ่ง แล้วก็จะชอบเล่นจะชอบเขี่ย เลยต้องได้ซื้อลูกบอลให้เขาตลอดนะคะ พี่บ๊อกชอบมากใช่ไหมลูก หึ เล่นยังกับเด็กนะลูกนะ ใช่ไหมลูกหนูชอบมาก นานๆออกกล้องที หนูสวัสดีทุกคนสิคะลูก สวัสดีครับทุกคน พี่บ๊อกรายงานตัวใช่ไหมคะพี่บ๊อกพี่ใหญ่ มีแต่น้องๆ น้องแมวเนาะออกกล้อง พวกหนูไม่ค่อยได้ออกเลย เพราะว่ามามีต้องแยกนะคะ อ่า สุนัขอยู่หน้าบ้าน แมวอยู่หลังบ้าน ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ ใช่ไหมลูก มามีแค่เอาพวกหนูมาโชว์นิดหน่อย นานๆทีไม่ได้เจอกันเนาะลุงเนาะ เดี๋ยวผมขอตัวเล่นก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้โอกาสดีๆ คลิปหน้าใช่ไหมลูก เดี๋ยวมามีมาถ่ายพวกหนูก่อนเนาะ ถ่ายพวกหนูให้ทุกคนดูก่อน เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับพี่บล็อกเนาะไปแล้วไม่ได้มีอะไรมากมายสวัสดีครับใช่ไหมลูก พี่บล็อก สวัสดีครับ เดี๋ยวไปหาน้องแซนดี้ก่อนนะคะทุกคน พี่แซนดี้ พี่แซนดี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเล่นลูกบอลแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ อาบแดดใช่ไหมลูก แดดกำลังอุ่นๆตอนเช้าๆอย่างเงี้ยนะลูก ก็ไม่เช้าเท่าไหร่นะลูก จริงๆก็สายแล้วแหละเนี่ย พี่แซนดี้ ไหนพี่แซนดี้มุมนี้สิ มุมนี้รู้สึกว่าย้อนแสงมากเลย พี่แซนดี้คะ พี่แซนดี้ แซนดี้ แซนดี้ แซนดี้เป็น ยามประจำหน้าบ้านนะคะ นี่ก็คืองานประจำของเขาเลย ใช่ไหมคะลูก ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ แซนดี้แค่มาเล่นบอลให้ทุกคนดูเนาะ นานๆเจอกันที ก็ถ้าใครรักใครชอบพวกเราเนาะ My Ubon Family อ่า พวกหนูพี่บล็อกพี่แซนดี้แล้วก็น้องๆแมวเนาะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอของพวกเราด้วยค่ะ เอาไว้โอกาสดีๆ เดี๋ยวมามีถ่ายให้ดูใหม่ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะใช่ไหมคะ พี่แซนดี้ แซนดี้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ แซนดี้ แซนดี้ไปแล้วค่ะ